สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้รองศาสตราจารย์ดรธเนศวัฒนากูลหัวหน้าสาขาวิชาสังคมศาสตร์คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายจะมานำเสนอนะครับข้อมูลและก็ประชาสัมพันธ์หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตสาขาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนวัตกรรมและความยั่งยืนนะครับหลักสูตรนี้นะครับเรามีการออกแบบหลักสูตรมาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจนะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับซึ่งจะมีผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับกับเศรษฐกิจนะครับของประเทศเรารวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อสาขาวิชานี้นะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับเรามีการออกแบบรายวิชานะครับที่สอนในหลักสูตรที่มีรายวิชาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับ Bitcoin currency นะครับหรือเรื่องของ digital economy นะครับ platform economy e-commerce นะครับต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาที่เรียนจบหลักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพได้ในหน่วยงานที่หลากหลายนะครับที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกรมสรรพากรกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตสำนักงบประมาณหรือธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับสถาบันการเงินต่างๆรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็นักศึกษาที่จบหลักสูตรนี้สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวที่จะใช้ความรู้เรื่องของ e-commerce นะครับสตาร์ทอัพต่างๆนะครับโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบธุรกิจนะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนก็สามารถจบการศึกษาได้ภายในสามปีครึ่งครับแล้วก็ค่าเทอมเนี่ยเทอมละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อไปก็จะมีรุ่นพี่สองท่านนะครับที่อยู่ชั้นปีที่สองครับมาให้ข้อมูลกับน้องๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจุดเด่นนะครับแล้วก็ความประทับใจความรู้ต่างๆที่ได้รับจากการเรียนหลักสูตรนี้ครับขอบคุณมากครับ
Okay.
สวัสดีค่ะสำหรับสิ่งที่พี่ประทับใจในการเรียนสาขาเศรษฐศาสตร์นี้นะคะ ก็คือในการเรียนและการทำงาน มีเพื่อนๆ พี่ๆ คอยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงอาจารย์คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการเรียน กิจกรรม การทำงานค่ะ และสาขาของเรานะคะ
Okay.
อยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ เวลามีกิจกรรมต่างๆ จะมีรุ่นพี่และอาจารย์ค่ะ คอยช่วยเหลือและ support กันตลอดเลยค่ะ
สำหรับความรู้ที่พี่ได้รับนะครับ ก็คือได้เรียนเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์มหภาค เศรษฐศาสตร์การคลังสาธารณะ การบัญชีเบื้องต้นครับ แล้วก็แคลคูลัส แล้วก็สถิติเบื้องต้นครับสำหรับความภาคภูมิใจที่ผมได้รับเกี่ยวกับสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือเพื่อนๆเอาใจใส่ อาจารย์ดูแลเอาใจใส่ดีมากครับ ก็คือถ้าผมมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ครับสำหรับกิจกรรมนะครับ
Okay.
พี่เคยเข้าร่วมกิจกรรม การตอบปัญหาทางเศรษฐศาสตร์ กิจกรรมการรับน้องครับ โดยมีอาจารย์และรุ่นพี่คอยช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ